Free float คืออะไร ทำไมจึงสำคัญ ผู้ถือหุ้นรายย่อยนะคะทำไมตลาดหลักทรัพย์เนี่ยถึงให้ความสำคัญที่จะกำหนดเป็นเกณฑ์สำหรับบริษัทที่จะจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะ แล้วก็เกณฑ์เนี้ยก็จะเป็นเกณฑ์สำคัญอันหนึ่งในการคัดหุ้นเข้าดัชนีอย่าง set 50 แล้วก็เป็นเหตุให้ทำให้หุ้น MAKRO นะคะไม่สามารถเข้ามาอยู่ใน set 50 ได้ในงวดของต้นปี 65 นี้ ทำไมเกณฑ์นี้ถึงสำคัญ free float สำคัญยังไง มาติดตามกันได้จากคลิปนี้กันค่ะ ตุ้ยด้วยนะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้นและกองทุนรวมแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ หุ้นรายย่อยก็คือผู้ถือหุ้นที่ไม่ใช่ ผู้มีส่วนร่วมในการบริหารงาน ซึ่งนิยามของผู้ที่มีส่วนร่วมในการบริหารงานก็คือผู้บริหารระดับสูง ผู้มีอำนาจควบคุม รวมถึงผู้ถือหุ้นที่ถือหุ้นนั้นเนี่ยเกินกว่า5% ของทุนเรียกชำระแล้ว ยกเว้นกรณีเรื่องของบริษัทหลักทรัพย์ บริษัทประกัน กองทุนรวม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กองทุนประกันสังคม แล้วก็พวกกองทุนบำเหน็จบำนาญนะคะ เกณฑ์ของหุ้นที่จะเข้ามาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็คือจะต้องมี free float หรือจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยไม่น้อยกว่า 50 ราย และถือหุ้นรวมกันแล้วไม่น้อยกว่า 15% ของทุนเรียกชำระแล้วด้วยนะคะ ส่วนเกณฑ์สำหรับหุ้นที่จะเข้าคำนวณอยู่ในดัชนี set 50 เนี่ยกำหนดเรื่องของเปอร์เซ็นต์ของ free float ไว้ว่าเนี่ยต้องอย่างน้อย 20% ของทุนเรียกชำระแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีสภาพคล่องพอสมควร ซึ่งตรงนี้ก็เลยเป็นเหตุให้หุ้น MAKRO นะคะ ยังไม่สามารถเข้ามาอยู่ใน set 50 ได้ เนื่องจากเปอร์เซ็นต์ของผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยหรือ free float เนี่ยไม่ถึงนั่นเองนะคะ แล้ว free float เนี่ยสำคัญยังไง free float เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาพคล่องในการซื้อขายหุ้นนะคะ เนื่องจากเป็นการกระจายการถือหุ้นในรายย่อย ซึ่งตรงนี้เองที่ทำให้เกิดสภาพคล่องในการซื้อขาย หุ้นที่มีผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยสูงๆเปอร์เซ็นต์ free float สูงๆเนี่ยก็แสดงว่ามีรายย่อยเนี่ยเข้ามาถือหุ้นตัวนั้นมากนั่นเอง ซึ่งมักก็จะทำให้หุ้นนั้นเนี่ยมีสภาพคล่องมาก และราคาเนี่ยก็จะเป็นไปตามกลไกของตลาด ส่วนหุ้นที่มีผู้ถือหุ้นรายย่อยน้อยเนี่ยก็จะมีสภาพคล่องในการซื้อขายน้อย และราคาเนี่ยมักจะถูกควบคุมได้โดยผู้ถือหุ้นรายใหญ่ หรืออาจจะถูกทำ corner หุ้นได้ง่ายนั่นเอง การ corner หุ้นเนี่ยก็คือการที่มีคนเข้ามากว้านซื้อหุ้นนั้นเนี่ยจำนวนมาก จนทำให้หุ้นที่ซื้อขายหมุนเวียนอยู่ในตลาดเนี่ยเกือบหมด พอได้หุ้นไปอยู่ในมือจำนวนมากเนี่ยก็จะมีผลในการกำหนดทิศทางการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นตัวนั้นๆเนี่ยได้ง่ายนั่นเอง แต่ถ้าหุ้นที่มีสัดส่วนของ free float สูงมากๆเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดคำถามได้เหมือนกันนะคะว่าทำไมพวกผู้ถือหุ้นรายใหญ่หรือผู้บริหารเนี่ยกลับถือหุ้นตัวเองน้อยทำไมปล่อยให้หุ้นเนี่ยไปอยู่ในนักลงทุนรายย่อยได้มาก ทำไมถ้าหุ้นนั้นดีเนี่ยทำไมผู้ถือหุ้นรายใหญ่หรือผู้บริหารเนี่ยกลับไม่ถือหุ้นของตัวเองอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อสงสัยหรือเป็นคำถามได้ในกรณีที่ free float เนี่ยสูงมากๆ และเราจะหาดูได้จากไหนคะว่าค่า free float หรือเปอร์เซ็นต์ผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ย จะหาค่าเหล่านี้ได้จากตรงไหน ค่าเหล่านี้นะคะมีแสดงอยู่แล้วในเว็บไซต์ของเซ็ตนะคะเราสามารถเข้าไปตรงหุ้นที่เราสนใจเนี่ยและเราก็เลือกเข้าไปในหัวข้อผู้ถือหุ้นรายใหญ่ตรงนี้เขาก็จะมีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือ free float นะคะแล้วก็เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยแสดงไว้ให้เราดูนะคะซึ่ง free float ตรงนี้เนี่ยตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จะดูมาจากรายงานของบริษัทที่จัดทำจากรายชื่อผู้ถือหุ้นณวันกำหนดรายชื่อผู้ถือหุ้นนะคะหรือวันปิดสมุดทะเบียนเพื่อเข้าร่วมประชุมผู้ถือหุ้นประจำปีนั่นเอง จำนวนผู้ถือหุ้นหรือเปอร์เซ็นต์ของ free float เนี่ยก็เลยเป็นส่วนสำคัญนะคะเพราะว่ามันมีผลต่อสภาพคล่องในการซื้อขายหุ้นในตลาดถ้ามี free float น้อยเนี่ยก็จะถูกกำหนดทิศทางของราคาหุ้นนั้นเนี่ยได้จากคนเพียงไม่กี่คนนะคะ free float ตรงนี้ก็เลยเป็น สิ่งที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นเกณฑ์อย่างหนึ่งสำหรับหุ้นที่จะเข้ามาจดทะเบียนซื้อขายกันในตลาดหุ้นแล้วก็เป็นเกณฑ์ในการคัดหุ้นนั้นเนี่ยเข้าคำนวณดัชนีอย่าง set 50 ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ free float นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะ